สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้ทีมงานของน้องนุ่มนิ่มนะคะ ได้มาแห่บุญพเวทนะคะ ที่บ้านศาลาตำบลโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้ก็มาทั้งหมดด้วยกันสามเชือกนะคะ นำทีมโดยพังนุ่มนิ่มนะคะ พังสุนารีแล้วก็พังบุญมีนะคะ มาด้วยกันสามเชือกนะคะ ตอนนี้กำลังแห่ผ้าพเวทรอบศาลาอยู่นะคะ น้องช้างของเราก็กำลังเดินอยู่นะคะ มาแล้วนะคะ นุ่มนิ่มนะคะ ออกก่อนเพื่อนนะคะ เพราะว่า ตัวสูงกว่าเพื่อนนะคะ น้องนุ่มนิ่มของเรานะคะ แต่งตัวอย่างสวยนะคะ วันนี้ควานมนไม่ได้ขี่นะคะ เป็นควานจอยนะคะ ขี่แทนนะคะ ควานมนจะขี่เฉพาะที่ เอ่อเลาะตามหมู่บ้านนะคะ แต่เวลาออกงานให้ควานจอยขี่ได้นะคะ นี่นะคะ นางงามของเราอย่างสวยนะคะ วันนี้ก็เป็นควานแหลมนะคะ กับพังสุนารีนะคะ ทางยายบุญมีก็ยังเป็นควานนาดเหมือนเดิมนะคะ นะคะ แห่พระเวทรอบศาลานะคะ แห่มาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ นี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ นี่นะคะ ภาพพระเวทนะคะ หลวงพ่อบอกว่าจะจัดงานเล็กๆนะคะ แต่ว่าดูแล้วไม่เล็กเลยนะคะ คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ปีนี้ปีแรกนะคะที่หมู่บ้านนี้เพิ่งจ้างช้างมานะคะ เป็นปีแรกเลยนะคะ ยังไม่เคยมีช้างมาแห่เลยสักครั้งนะคะ ชาวบ้านค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ
อ่ะ เป็นการไม่เลยสั่ง
เพราะว่าไม่เคยเห็นช้างมาแห่พระเวทให้นะคะ
แค่รอบสามรอบแล้วเราเป็นอะไรแค่คือ
งานไม่เล็กนะคะ คนเยอะอยู่นะคะ หมู่บ้านก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ร้อยหลังคานะคะ นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณวัดนะคะ คนเยอะนะคะโรงทานก็เยอะนะคะแม่ขวัญอิ่มแล้วนะคะ ฝากท้องไว้ที่โรงทานนะคะ นี่นะคะนุ่มนิ่มของเรานะคะ จะลงแล้วนะคะเพราะว่าเสร็จแล้วนะคะแห่ครบสามรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูตอนลงนะคะหลวงพ่อบอกว่าให้ลงที่หอระฆังนะคะ ยายบุญมี <laughs> ดูยายบุญมีทำนะคะ ลงที่หอระฆังเลยนะคะ นะคะที่ลงนะคะ หอระฆังสูงๆเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ
จากข้างๆคุณแม่จากข้างๆคุณแม่
ลงที่สูงเกินไปนะคะ
จ้า
จับน้องเขาไว้หน่อย
เพราะว่ามันนั่งไอ้นั่นเพิ่นก็ก้าวบ่ได้เด้มันบ่มีหม่องเดี๋ยวมันสิได้ต่ออีก
จ้ะ
เออดอกไม้หมดเลย เป็นจับเป็นหัวก็ไม่ได้ เนี่ย
ลงแล้วนะคะหนึ่งคู่นะคะ คู่ที่สองก็ลงฝั่งนู้นนะคะยายบุญมีนะคะ สุนารีกำลังจะเอาแขกลงนะคะ
ไปถือท่องถือเลยค่ะเอาไปเก็บไว้ บางก็อยากเก็บครับของต้อง
นี่กำลังจะส่งแขกลงนะคะ มาสุนารีนะคะ น้องสุนารีกำลังจะพาแขกลงแล้วนะคะ ลงยากหน่อยนะคะแม่ขวัญว่าถ้าลงที่ท้ายกระบะอาจจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าลงมาที่ต่ำมันจะตะลูดลงมาได้เลยแต่ถ้าลงที่สูงนะคะก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะทีมงานของเรา
วางลงแล้วบ่ วางเอาไฟตุนแล้วล่ะเต้ แก้ว
ของเราก็ยังคอย
เอาลงแล้วเต้
อยู่ที่หอระฆังนะคะ ตอนเช้าหนาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ ที่สารคามนะคะ แต่พอบ่ายมานี่คนละเรื่องเลยนะคะ อากาศร้อนนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ
อ่าหลบเรื่อยๆหลบเรื่อยๆอยากได้กำไร
นุ่มนิ่มของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ
เออ นักนักไหล นักไหลยอม
ติดอยู่นะคะ ของเรานะคะ แต่งตัวสวยเลยนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่กบนะคะ หรือว่ามาดามกบนะคะ ทีแรกชุดนี้เป็นของประกายแก้วนะคะ ช้างเชือกเก่าของเรานะคะ แต่ว่าเราได้เปลี่ยนช้างนะคะ เปลี่ยนเป็นน้องนุ่มนิ่มนะคะ เราย้ายบ้านให้ประกายแก้วนะคะ เราก็ได้เชือกนี้มาก็เลยเอา ชุดไปทำใหม่นะคะ เอาไปแก้ไขนิดหน่อยนะคะ แต่ค่อนข้างจะยาวนะคะ ตัวก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ความสูงก็เท่ากันนะคะ เท่าช้างเชือกเก่านะคะ ก็เลยใส่ด้วยกันได้นะคะ เอาชุดของ อน้องประกายแก้วมาให้นุ่มนิ่มใส่ก็ใส่ได้นะคะ แก้ไขนิดหน่อยก็ใส่ได้แล้วนะคะ วันนี้ทีมงานช้างนะคะ ค่อนข้างจะแห่งานเยอะนะคะ ติดงานหลายที่นะคะ ที่ศรีสะเกษก็มีนะคะ ที่อุดรที่หนองบัวลำพูแล้วก็ที่มหาสารคามนะคะ เราติดงานพร้อมกันนะคะ แล้วก็แถวบ้านพระราชนะคะ บ้านของหมู่บ้านช้างเองวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่จะถึงนี้นะคะ ยี่สิบสี่ มีนานะคะ แม่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ บ้านพระราชนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ช้างแห่กว่าร้อยเชือกนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ไปเที่ยวกันได้นะคะ สมทบทุนสร้างพระอุโบสถร่วมกันนะคะ คนเยอะนะคะ ตอนเช้าเช้าแม่ควานก็หาคะแนนอยู่นะคะ หาคะแนนก็พอได้นะคะ พอได้ค่ากับข้าวอยู่นะคะ อยู่คนละมุมนะคะ อยู่คนละมุมละแจเด้อค่ะพี่น้อง ทีมงานของเรานะคะ ผู้หญิงก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ หาคะแนนอยู่เหมือนกันนะคะ หาคะแนนค่ากับข้าวอยู่นะคะ ดูดูควันมนทำอะไรนั่น อ้าวอ้าวอ้าว ทำอะไรคะทำอะไร นุ่มนิ่มนะคะ มาดูนุ่มนิ่มดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปดูควันมนนะคะ มาดูนุ่มนิ่มดีกว่า ยายบุญมีนะคะ หน้าเต็มจอเลยนะคะ สุนารีของเรานะคะ มาสามเชือกนะคะ วันนี้ เดี๋ยวรอฟังข่าวงานต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีงานบุญผะเหวดเยอะหน่อยนะคะ นะขอตังค์ <laughs> ขอตังค์หน่อยค่ะ น้องสุนารีบอกว่าขอตังค์หน่อยค่ะ หามุมหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ